เมื่อพูดถึงอาการติดกาแฟร่างกายของเราไม่ได้กำลังเสพติดกาแฟหรือคาเฟอีนในลักษณะเดียวกันกับสารเสพติดอย่างยาบ้าเฮโรอีนกัญชาหรือใบกระท่อมที่มักจะก่อให้เกิดผลกระทบรุนแรงต่อสุขภาพไปจนถึงปัญหาสังคมเพียงแค่ว่าเราอาจจะรู้สึกว่าขาดกาแฟไม่ได้ต้องดื่มกาแฟเพื่อกระตุ้นร่างกายก่อนถึงจะเริ่มทำงานหรือทำกิจกรรมอื่นๆได้ตามปกติ สมองของคนเรามีสารเคมีที่เรียกกันว่าตัวรับอะดีโนซีนและสารอะดีโนซีนซึ่งจะทำหน้าที่ยับยั้งการทำงานของสมองโดยลดการตื่นตัวและทำให้เรารู้สึกง่วงนอนแต่เมื่อเราดื่มกาแฟสารคาเฟอีนจะเข้าไปจับกับตัวรับแทนที่สารอะดีโนซีนทำให้ร่างกายรู้สึกตื่นตัวขึ้นมาและเซลล์สมองก็จะสร้างตัวรับเพิ่มขึ้นเพื่อเป็นการชดเชยให้กับสารอะดีโนซีนส่งผลให้คาเฟอีนมีฤทธิ์ลดลงค่ะ ถ้าเกิดว่าเราหยุดดื่มกาแฟจะส่งผลทำให้สารอะดีโนซีนจับตัวกับตัวรับมากยิ่งขึ้นจึงก่อให้เกิดอาการอ่อนเพลียหรือง่วงนอนมากกว่าปกติทำให้จำเป็นต้องดื่มกาแฟเพื่อให้กลับมารู้สึกกระปรี้กระเปร่าดังเดิมจึงเป็นสาเหตุที่หลายคนเลิกดื่มกาแฟไม่ได้สักทีค่ะ บางคนก็อาจจะคิดว่าการดื่มกาแฟทุกเช้าเป็นเพียงแค่ความเคยชินเท่านั้นไม่ได้กำลังติดกาแฟแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่หยุดดื่มกาแฟแล้วพบอาการอ่อนเพลียง่วงซึมมีอาการปวดศีรษะปวดเมื่อยปวดกล้ามเนื้อไม่มีสมาธิไร้เรี่ยวแรงซึมเศร้าหงุดหงิดคลื่นไส้และอาเจียนตามมานี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเรากำลังติดกาแฟอยู่หรือเราเรียกอาการเหล่านี้ว่าอาการถอนคาเฟอีนนั่นเองค่ะ ความรุนแรงของอาการก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณคาเฟอีนในกาแฟที่ได้รับในแต่ละวันอาการถอนจะรุนแรง 1-2 วันแรกและอาการก็อาจจะคงอยู่นาน 2-9 วัน นอกจากนี้การเพิ่มปริมาณการดื่มกาแฟก็ถือเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการติดกาแฟเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าร่างกายจะเริ่มปรับตัวให้ชินกับสารคาเฟอีนทำให้ต้องเพิ่มปริมาณกาแฟมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าหรือตื่นตัวเท่าเดิมหรือก็คืออาการดื้อคาเฟอีนนั่นเองค่ะ การจะเลิกกาแฟนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะคะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเพียงแค่เราต้องอาศัยการยับยั้งชั่งใจและค่อยเป็นค่อยไปถึงจะช่วยทำให้เลิกกาแฟได้คนที่ติดกาแฟอาจจะลองทำตามคำแนะนำในการเลิกกาแฟดังต่อไปนี้ดูค่ะ ค่อยๆลดปริมาณการดื่มกาแฟในแต่ละวันไม่หักดิบเลิกกาแฟอย่างกระทันหันเพื่อให้ร่างกายได้ปรับตัวช่วยลดอาการถอนคาเฟอีนให้น้อยลงระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่มอื่นๆที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนไม่ว่าจะเป็นชา น้ำอัดลม ช็อกโกแลต เครื่องดื่มชูกำลัง หรือเครื่องดื่มเกลือแร่สำหรับคนออกกำลังกาย ดื่มน้ำเปล่าให้มากขึ้น โดยน้ำจะเข้าไปช่วยขับคาเฟอีนออกจากร่างกาย และป้องกันร่างกายขาดน้ำหันไปดื่มเครื่องดื่มที่ไม่มีคาเฟอีนหรือกาแฟที่มีคาเฟอีนต่ำทดแทนเพื่อทำให้ร่างกายได้รับคาเฟอีนน้อยลง ถึงแม้ว่ากาแฟจะเป็นที่พึ่งทุกเช้าสายบ่ายเย็นของใครหลายๆคน แต่การดื่มกาแฟในปริมาณมาก ก็อาจจะนำมาซึ่งการติดกาแฟจนยากจะเลิก หรือก่อให้เกิดอาการกวนใจอย่างอาการถอนคาเฟอีนตามมาหลังจากที่หยุดดื่ม ซึ่งถ้าหากว่ายังเลิกกาแฟไม่ได้ถาวร เราก็ควรดื่มกาแฟในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ โดยควรจำกัดปริมาณคาเฟอีนที่ 400 มิลลิกรัมต่อวัน หรือกาแฟประมาณ 2-4 แก้ว เพื่อที่จะลดผลกระทบต่อสุขภาพให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ คราวนี้มาดูเครื่องดื่มตระกูลชากันบ้าง โดยเฉพาะชาเขียวและชาดำต่างๆ มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไร ทำไมคนเอเชียอย่างชาวจีนและชาวญี่ปุ่น จึงนิยมดื่มชาร้อนๆมานานนับหลายศตวรรษแล้ว ชาเหล่านี้มีดีอย่างไร มีประโยชน์อย่างไร มาไขความลับสุขภาพดีจากชากันดีกว่าค่ะ เคล็ดลับสุขภาพดีของชา นั่นคือสารฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นสารที่พบได้ในผักผลไม้หลายชนิด ไม่ใช่ว่าจะพบได้เพียงแค่ในชาเขียวและชาดำเท่านั้นนะคะ หากแต่ยังพบได้ในยอ ถั่วเหลือง กระชายดำ สารสกัดจากเมล็ดองุ่น และเครื่องดื่มอย่างไวน์เป็นต้นค่ะ โดยสารฟลาโวนอยด์มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ จึงมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายทีเดียว ฟลาโวนอยด์ที่พบในพืชจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน นั่นคือนารินจิน เป็นสารในกลุ่มฟลาโวนอยด์ที่ให้รสขม พบในเปลือกของผลไม้พืชตระกูลส้ม แคเทชิน พบในใบชาและพบมากในชาเขียว คราวนี้ลองมาดูที่ประโยชน์ของฟลาโวนอยด์กันบ้างว่ามีอะไรนะคะ เริ่มต้นเลยคือลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด ลดระดับคอเลสเตอรอล คราบพลัก และไขมันเลวในเลือด และในหลอดเลือดที่เป็นสาเหตุของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ช่วยปรับความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติ การดื่มชาเขียวหรือชาดำจะให้ความสดชื่นกระปรี้กระเปร่า สมองตื่นตัว เพราะมีคาเฟอีนครึ่งหนึ่งเมื่อเทียบกันกับกาแฟในปริมาณเดียวกัน นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่ต้องการคาเฟอีนในปริมาณไม่มากเท่ากับการดื่มกาแฟ ความไวปฏิกิริยาของหลอดเลือดดีขึ้น หมายถึงการที่หลอดเลือดมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อสารเคมี และความตึงเครียดทางอารมณ์นั่นเอง ซึ่งเมื่อหลอดเลือดมีปฏิกิริยาที่ดี ก็จะช่วยทำให้หลอดเลือดมีการไหลเวียนของโลหิต และปฏิกิริยาอื่นๆ เพื่อให้ร่างกายตอบสนองต่อปัญหาที่เกิดขึ้นได้เร็วขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะเห็นประโยชน์ของฟลาโวนอยด์แล้วคิดจะดื่มชามากเป็นลิตรต่อวันแล้วเราก็บอกไว้เลยนะคะว่าหยุดคิดได้เลยค่ะ เพราะการดื่มชามากเกินไปก็จะส่งผลเสียต่อการทำงานของไต ทั้งชาเขียว ชาดำหรือชาอื่นๆ จะมีสารออกซาเลตอยู่ปริมาณหนึ่ง ถ้าเกิดได้รับเข้าสู่ร่างกายมากๆ จนทำให้ไตต้องกำจัดออกไปบ่อยๆ ก็อาจจะตกค้างเป็นผลึกจนกลายเป็นนิ่วในไตได้ค่ะดังนั้นถ้าหากว่าอยากจะดื่มชาเพื่อให้ได้สุขภาพที่ดี เราควรดื่มไปตามธรรมชาติวันละ 1-2 แก้ว แล้วเลือกดื่มชาร้อนที่ไม่ใส่น้ำตาล และส่วนประกอบอื่นๆ หรือใส่น้ำตาลให้น้อยที่สุด ไม่ควรจะดื่มเพราะคิดว่าชาเป็นยารักษาโรค และชาชงจากใบชาแท้ๆก็จะดีกว่าชาขวด หรือชากระป๋องนะคะ เพราะว่าอาจจะมีส่วนประกอบที่เป็นชาน้อยและน้ำตาลสูง ทำให้ประโยชน์ที่ร่างกายควรได้รับจากการดื่มชาน้อยลง และยังอาจจะเกิดผลเสียจากปริมาณน้ำตาลที่เติมลงไป เพื่อเพิ่มรสชาติจากชาขวด หรือชากระป๋องอีกด้วยค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ